อ้าวหลังมักตัวบ่
รักมักทัวเขา
อืมมาค่อยท้าอยู่ทุกคน ได้ไปสั่งเด้กินปิ้งปลาแห้ง
ปิ้งปลาแห้ง
มาเด้อยาเด้อกินข้าว
อืม
เพราะมันบอกแบบแม่มันเนาะ
ออกอยู่ได้ไหนนะ
นี่นี่ ชมบรรยากาศตามทุ่งนาพี่น้องทุกคนเนาะ ยินเสียงนกฮ้องแซวๆอยู่
เขาปันเขา พอดีเขาขึ้นมา ป่านะ ป่าน้ำสุมปอย น้ำสุมปอยไผ่อีกอย่างหนึ่งก็เอิ้นว่าน้ำขี้แก้ว เต็มจ้ะ
อืมถ่ายเอานี่โตเขาสิเบิ่งถ่ายเอา
เบ็ดจะแดงเลย รถไถนาเดินตามอ้า รถไถนาเดินตาม สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิพาไปเกี่ยวหญ้าออกแต่เขา ไปเกี่ยวในหมากหญ้าออกแต่เขาหน้าแช่งสิ มาให้เขามาดูดเขา <laughs> ไปไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ยไปนะแซงก่อน ทางนั้นพี่น้อง เพื่อนบ้านเพิ่นสิเอิ้นว่าหน้าปังเนาะบ้านคอยเอิ้นว่าหน้าแซง ไปหาเกี่ยวเขาเกี่ยวหญ้าออกก่อน บ้านนอกคอกหน้านั่นนี่แล้วพี่น้องเอ้ยผู้ได้ไปอยู่ประเทศไทยอยู่ต่างประเทศอยู่สิได้กะ คันคือถอดบ้านกะมาเบิ่งคลิปนี่เด้อมาเกี่ยวเขาหน้าแซงซอยกันเด้อ อยู่บ้านนอกคอกหน้าเฮาแน่นี่แหละยามพ้นก็เฮ็ดหน้าปียามแล้งก็เฮ็ดหน้าแซงหน้าปัง มียัง บ่บ่บ่จักแนวว่าพอละ
เอาอยู่นี่แหละเต็มไปด้วยปลาหญ้าชาวเห็ดนาแซง
เออ เออย่างไปตามคณะนี่แหละมีแต่ปลาหญ้าปลาน้ำ พี่น้องเออข้าบ่ระวังกับมันขูดได้ขูดแขงขูดขาเจ็บ มันก็เป็นทำเปื่อย มึงดูลมเบ่อะไรนี่ ดูดประทัดนี่ อันนี้ก็หญ้าหน้าแม่ใหญ่ชมสีอันนี้เขางามงามเป็นนูนอยู่ กระลุ่ม บ่หันหลัง ขอบคุณ พอแล้วเว้ย เจ้าเขาบ่อยู่ จักเจ้าเขาไปใช่
มาให้มาหน้าก็ได้กินปลาโททุกคนเนาะเขาปุไว้นะปลาโทพี่น้อง
ทัวซีอิดซีทิว
นี่นะกันเองนะบ้านนอกของหน้านี่กินเลย อือหือ
อ้าวหลังมักตัวบ่
รักมักทัวเขา
อืม อืมมาค่อยทาอยู่ทุกคน ได้ไปสั่งเด้กินปิ้งปลาแห้ง
ปิ้งปลาแห้ง
มาเด้อยาเด้อกินข้าว
มามามา
อืม
ลาบท่านทั้งแซ่บ
เด้อมาเด้อ
ได้ผ่านมาผู้ช่างแห่
สร้างสิบโมงแล้วยังไม่ได้ลงหน้าอยู่ป้านนะว่ามาเกี่ยวยายังไม่ได้พากันเกี่ยวอยู่
โอ้ย
น้องไปกินข้าวอิ่ม
เถอะ เขายังไม่ได้กิน
อันนี้ก็กระทูบเขา กันพ้นขายแล้วไหม
คือของกบของกินมาตั้งแต่พุ่นพี่น้องแต่บ้านพุ่น ถ้ากินอยู่บ้านมันก็บ่แซ่บฉันอยู่ให้อยู่หน้า มากินอยู่หน้าเนาะ มากวดบังเขา พี่น้องจะมา เกี่ยวเขาเฮอ เอาเบิ้งเลาะเบิ้งเนาะเขาจะชุกหมดล่ะ นี่ปิ้งปลาเนาะนี่แซ่บๆทุกคน ลาบซีนหน่อยหนึ่ง
ลงเลย
บอนไว้เข้าแหละนี่กะทุกคนเลย ใช้ผักกระตาดอันอันนั้นนะเขาเฮ็ดขานะทุกคน มากว่าเฮ็ดเนาะขาหางเขา เจ้าเนาะ
มันสิได้ชานเอาผักแม่
ยายแถว
ไปเธอจีบเธอเด้
ยายแถวนั้นเนาะ
ชานเอาผักแม่จนเมื่อยมามุ่งเขาว่าพี่น้องมือนี้มาเกี่ยวหมากหญ้าออกแต่เขาถ้าหาบเกี่ยวออกกะเวลาเขามาดูดแล้วก็เต็มแต่ในหญ้าอยู่ในเขานี่ดำปื้อๆเกี่ยวออกก่อน แต่เก่าก็มีแต่เกี่ยวเอาและบัดนี้นั้น มันมีรถเขามาดูดเนาะ บ้านเมืองเขาก็พัฒนาเข้าไปนับมือแล้วเด้ มีรถมาดูดแล้วก็ดูดเอา มีรถมาดูดแล้วดูดเอามันจังบ่เมื่อย มือเดียว
เกี่ยวนี่นี่นี่
ท่านเดียวผัดไล่มือ เหยียบไปนะ มันทีโพด อ้าวนี่ก็บ่บอกเราอยู่ผู้เดียว
มาเด้อมาเด้อมาเกี่ยวดอกหญ้า
ฮิวฮิวฮิว
ว่ามวน นี่ก็จะบ่บอกกันบ่ บ่บอกกันปู่ว่าวะ
อยู่ผู้เดียวเอามือนะคะเด้จ้ะ เว้ากับมีเพราะ คอยชอบและ ว่าเพราะว่า บ้านแหละเพราะว่าไล่ใครไปบ้านเด้มาพาบ่เห็นเอาหาแดกตากอยู่ไปทางใดเบิดแหละป้ากูเอาอยู่
กลัวยังตายอยู่
อยู่ในเรือน
ไปว่าอยู่ผู้เดียวจะเขาป้าคนที่
พอดีปะบ่ฮู้มึงอะ
เพราะมันบอกแบบแม่มันเนาะ
แม่มันอยากออกอยู่ได้ไหนนะ
ชี้ลงมาแล้ว จักนี้
ใจเจ็บเจ้าเขาแล้วไปตี
แต่ว่าเห็นเป็นทางไป
ตีเดินนะ
เอ้า
คนกรุงเทพมาเกี่ยวข้าวได้ทุกคนมาเลย มาแต่ต่างประเทศผม
เกี่ยวหญ้าหันสิ
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวหญ้า
ขึ้นฮอดบ้าน
อืม
ขึ้นฮอดเขาอีพ้อยเม เกี่ยวข้าวนี่จนบ่ไปกรุงเทพเลย
บ่ได้ บ่ได้เกี่ยวแต่เฮิงแลนี่
มาช่วงเทศกาลสงกรานต์
เกี่ยวเป็นอยู่บ่แหละ
ผมบ่ได้ไปเลยทุกคนเลย อันนี้นะการเกี่ยวหญ้าเอาเด้อทุกคน มาส้มวิถีชีวิตของชาวบ้าน ชนบทเนาะบ้านโนนคูเมืองชนบุรี
อืม
แขวงชนเขตทุกคน มาสัมผัสตัวจริงมันนี่เขาก็งามเนาะ เขาก็งามทุกคนเลย
เด้อมาเกี่ยวซอยเด้อทุกคน
ลูกเกี้ยวก็งามเนาะ นี่ ชื่องาม
ก็ตาย เกี่ยวหญ้าที่ไหนเอ้ย
จะไหวให้ไหมพอ
ไม่ป้าทงไม่ป้าฮะ
เออ นอนหอยอยู่ในกกเสาฮะ ท้องหัน หอยอยู่หอยอยู่
ลืมแล้วแม่
แม่ก็สิแป้งมัน ติดหลักป้าติดเห็นป้า น้ำเลงภายในมือมือ
วันนี้
มือแรงแล้วก็ เข้าบา เรียกบ้านการเมือง มืออื่นก็ไปผูกแขนในเท้าโซ่
อย่าปลา อือเดี๋ยวจะทำสตอย เขาบอก
อ้าวกล้องคืออยู่ไกล
บ่
แม่ป้าใส่สุรูสุรูจนอยากตำตา
บ่
ป้าคือยาวแท้เฮ้ยจักแม่
เราบริหูนะอะเมื่อมาแล้วนี่ โอ้มาแล้วอีกตอนเที่ยงนี่แทน
อย่าพึ่งคุยจ้า
เออมีแต่กับทางกระพานพร้อมบ่
อือ
มีแต่ไปโม่แล้วเฮาเนาะ สังฆทานตอนเที่ยงนี้
เออเห็นนี่
อืม
อ้าววันอีสามสามมื้อนี้
เขาตัดแล้ว มันวันศุกร์
อ้าวเพราะว่าวันพฤหัส
เออว้าวไป
เฮ้อเฮ้อ
นั่นคือ
บอกไปเลยเลยแล้วจ้ะ
ของไปไปแล้วบริษัท
เออท้องห้าพุ่นท้อง
พูดพูดห้อยพูด
คุณของค่ะ
อีแม่ พุ่น เราเรา ท้องอีป้านะท่าน ท้องใส่เสื้อผ้าอีบ้าน
โมเมนต์ยุติเนี่ยคือบ่ได้คือบ่ได้ ฮะ
นางฟ้าตัวนี้ฮะ
เพราะว่า คือว่าต่างกันแท้ให้คือกันอยู่มันต่างนะ
อีหนึ่งวัน
กำลังถามอยู่สงสัยอยู่
ใส่
คนละคนบ่ว่าที่ว่าเราไป
ใส่ ว่าอีทอดก็อีอันนั้นก็ยัง
เฮ็ด
เอากระ
ด่า
สีหน้าไหมบ่ว่าคิดอยู่ได้บางใด
แผดเนาะ ว่ากระแผดเลยมันก็คือกันนี่แหละแต่มัน
ว่าอัน
ตายอยู่
อีทอดอีทอดกับอันนั้นก็ยังด่า
ชมบรรยากาศตามทุ่งนาพี่น้องทุกคนเนาะ ยินเสียงนกฮ้องแซวๆอยู่
โคตรของเฮาเฮาก็มาขายทุกคน ขายคนก็ให้เจ๊งแม่เขาอยากอยู่ทุกคนน่าจะได้
วางเขาล้มนี่ก็ มันงามเกินนะทุกคนนะนี่
ขายส่งไปเรื่องได้เรื่อง
เออ จุดล้มนะ
นั่นยาดิ
นี่กระท่อมบอนไว้เขานะเนาะทุกคนเนาะ
โอ้
มันนี่คากลายทุกคนเลย นกกระจอกมันกำลังเห็นหั่งนะทุกคนนะนะนะ ทุกคนนะ เออ มันกำลังเห็นหั่งพี่น้อง นกจอกนะ แถวนี้จะมีหั่งนกจอกเนาะมาอิดนี่ คนเนาะ ชมบรรยากาศเขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแบบสดๆมันนี่ ติดตามวิถีชีวิตของชนบท เกี่ยวข้าวนาแซงนะ
ข้าวสาร
คนนะ ห้างนกจอกอุตุอุโตนอยู่มันกำลังเฮ็ดไม้นี่เดี๋ยวไปติดตามชมกันเนาะ ห้างนกจอกนะทุกคนนะ มันกำลังเฮ็ดไม้นี่เนาะงามนะนี่ แต่ว่าห้างนกจอกแต่ละบ้อนนี่มันจะมีห้างเตนไก่เนาะนี่เนาะ นี่คนนี่ มันกำลังเฮ็ดใหม่ๆเนาะ ห้างเตนนะแซ่ๆอยู่นะมีแต่ห้างเตนนะ นะ ห้างเตนนะ อ่า แถวนี้เนาะมันห่างแล้วก็เขาเอามือปะไว้ในเฮือนนี่ ในชานเนาะเขาว่ามันค้ำมันคูนนะทุกคนนะ